สวัสดีครับ อร่อยง่ายๆสไตล์นายเอ็มนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเมนูแฮมเบอร์เกอร์ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะทำแฮมเบอร์เกอร์แบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับ สไตล์สไตล์ ชนบท นะครับ เบอร์เกอร์สไตล์ชนบทนะครับ ก็จะมี ผักกาด อะไรเนี่ยผักกาดหอม น่าจะผักกาดหอมนะครับ คนทำก็ไม่ค่อยรู้นะครับ ดูสิครับ ต้องใส่ผักด้วยนะครับ ถึงจะอร่อย นะครับ ก็จะมีมะเขือเทศ นะครับ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับแล้วแต่ชอบ หอมหัวใหญ่นะครับ แต่ ถ้าเป็นแฮมเบอร์เกอร์เราต้องใส่นะครับ มันจะ จี๊ดจ๊าด นะครับ วันนี้ก็จะเป็น เบคอนนะครับ เบคอนแดง นะครับ บ้านผมเรียกเบคอนนะครับ แต่แต่ทางนู้นเขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับ นะครับ เบอร์เกอร์บ้านนอกบ้านนอก นะครับ เบคอนขาว นะครับแฮมเบอร์เกอร์บ้านนอก รับประกันความอร่อยแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร้อนร้อน นะครับ ตามด้วย น้ำสลัด ลองไปทำดูนะครับ เมนูนี้เด็กๆชอบมากนะครับ เด็กก็ชอบ คนใหญ่ก็ชอบ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ ก้อนละห้าหกสิบบาท ทำกินเองก็ตกประมาณก้อนละ เอ่อสิบกว่าบาทนะครับ ใส่ไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ เน้นๆนะครับ เน้นๆ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะครับ ข้างบน เดี๋ยวสักครู่นะครับ ซอสมะเขือเทศลงไป ชอบมากใส่มากครับ ชอบน้อยใส่มากนะครับถึงจะอร่อย นะครับ แล้วก็ โอเค นะครับ ปิดได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือแฮมเบอร์เกอร์บ้านๆนะครับ ลองทำดูครับ เมนูนี้เด็กๆชอบนะครับ จัดเสิร์ฟใส่จานนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชิมก็มาแล้วนะครับ โอเค นะครับ